สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกับการเฉลยสวนคณิตศาสตร์ปี 68 นะครับ วันนี้ก็อาจจะกระโดดข้ามมานิดหนึ่งครับเนาะก็กระโดดข้ามมาที่ข้อ 14 ครับ ข้อ 14 เนาะก่อนที่เราจะไปดูข้อ 14 กันครับเนาะสำหรับน้องๆ หรือใครที่ผ่านมาเห็นก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดหนึ่งนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปถัดไปครับก็เดี๋ยววันนี้ลองมาทำข้อ 14 กันดูนะครับเนาะซึ่งข้อ 14 เนี่ยข้อนี้ก็ไม่ยากมากนั่นเองเนาะก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่เราน่าจะสามารถเก็บคะแนนได้นั่นเองครับเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก สถิตินั่นเองเนาะพวกค่ากลางของข้อมูลครับงั้นเรามาเริ่มข้อ 14 กันเลยนะครับ ข้อ 14 ครับโจทย์บอกว่ากำหนดชุดข้อมูลครับ A 2 B 8 C 13 โดยที่ A B C เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะข้อมูลชุดนี้ครับมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานเท่ากับ 10 และมีฐานนิยมเท่ากับ 8 ครับโจทย์บอกข้อมูลค่ากลางของข้อมูลเนี่ยมาครบทั้ง 3 ตัวเลยเนาะโจทย์ถามแล้วผลบวกของค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง อันดับแรกครับ1เลยเนาะคือโจทย์ข้อนี้ยังไม่ได้เรียงข้อมูลมานะครับเนาะโจทย์ยังไม่ได้เรียงข้อมูลมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังนะครับ A เนี่ยไม่ได้น้อยกว่า2เนาะเพราะว่าโจทย์เนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเรียงข้อมูลมาเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราอาจจะต้องเรียงข้อมูลใหม่นิดนึงครับโดยเรียงเฉพาะข้อมูลที่เราทราบก่อนก็ได้เนาะเราทราบว่าเรามี2มี8มี13ครับแล้วก็ที่เหลือ A B C เนี่ยเรายังไม่ทราบ เราจะเริ่มมาดูข้อมูลกันครับว่ามีข้อมูลตัวไหนที่เราพอจะใส่ลงไปได้บ้างเนาะหลักการของการใส่ข้อมูลเนี่ยเราพยายามใส่ข้อมูลจาก ค่ากลางครับที่ยุ่งเกี่ยวกับข้อมูลจำนวนข้อมูลเนี่ยน้อยที่สุดความหมายคือ ค่าเฉลี่ยเนี่ยเกิดจากการบวกข้อมูลทุกตัวเนาะแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลครับซึ่งเราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยยุ่งเกี่ยวกับทุกข้อมูลเนาะในขณะที่มัธยฐานเนี่ยเกิดจากการหาข้อมูลตัวตรงกลางครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นเลขคี่เนาะคี่จำนวนเนี่ย ค่ามัธยฐานเนี่ยเท่ากับตัวตรงกลางเลย เนาะแต่ถ้าเป็นคู่จำนวนครับมัธยฐานจะเท่ากับ2ตัวตรงกลางบวกกันแล้วหาร2เพราะฉะนั้นมัธยฐานก็จะยุ่งเกี่ยวกับข้อมูลแค่1ตัวหรือ2ตัว และฐานนิยมครับก็จะยุ่งเกี่ยวกับข้อมูลที่น้อยที่สุดและไม่ต้องคำนวณด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราควรเริ่มต้นนะครับก็คือมัธยฐานกับฐานนิยมก่อนนั่นเองเนาะโจทย์ข้อนี้บอกฐานนิยมมาว่าเท่ากับ8เพราะฉะนั้นเรารู้โดยทันทีครับว่าจะต้องมี8อย่างน้อยครับอีก1ตัว เนาะควรจะต้องมี 8 อย่างน้อยอีก 1 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดึง A B C ครับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เนาะไม่ต้องซีเรียสครับเราก็ดึงมาเป็น 8 ซะ1ตัวครับข้อมูลของเราก็จะเป็น 2 8 8 13 แล้วถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามี 1 ตัวครับก็ต้องบอกว่า เราเนี่ยควรที่จะต้องมี 1 ตัวครับเพราะถ้าเกิดมี 3 ตัวหรือ 2 ตัวเนาะถ้าเกิดเราใส่ไป 2 ตัวครับ ถ้าเกิดเราใส่ไป 2 ตัวเนี่ยจะทำให้ มัธยฐานของเราเนี่ยไม่มีทางเป็น 10 ครับเนาะไม่ว่า B ของเราเนี่ย ไม่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวที่มากที่สุด เนาะหรือตัวตรงไหนก็แล้วแต่ครับหรือตัวที่น้อยที่สุดเนี่ยมันจะทำให้มัธยฐานของเราเนี่ยไม่มีทางเป็น 10 ครับเนาะเพราะว่าเราใส่ B ไปตรงนี้ปุ๊บมัธยฐานก็คือเกิดจากเลข 2 ตัวนี้บวกกันแล้วหารด้วย 2 8บวก8หารด้วย2เนี่ยก็ได้ 8 เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมี 8 แค่ 2 ตัวนั่นเองครับเนาะเราจะมี 8 แค่ 2 ตัวเพราะฉะนั้น แสดงว่าเราก็รู้ครับว่าอ๋อแสดงว่าตัวเลขที่มาใส่ตรงนี้ควรจะเป็นเลขที่บวกกันแล้วหาร 2 ได้ 10 นั่นเองครับเนาะบวกกันแล้วหาร 2 ได้ 10 ก็ 8 ครับบวกอะไรแล้วหารด้วย 2 ได้ 10 ครับเนาะเลขตัวนั้นก็คือ 12 นั่นเองครับเนาะเราก็จะรู้แล้วว่าตำแหน่งของเลขนี้คือ 12 และสุดท้ายครับเราค่อยมาหาค่าเฉลี่ยเราค่อยมาหาตัวสุดท้ายจากค่าเฉลี่ยครับเนาะคอนเซ็ปต์มันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเอามัธยฐานกับฐานนิยมเนี่ยมาหาข้อมูลพวกนี้ก่อนแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะปิดท้ายด้วยค่าเฉลี่ยครับเนาะเราก็จับทุกข้อมูลบวกกันครับเราก็จับทุกข้อมูลบวกกันก็2บวก8ครับบวก8บวก12บวก13บวก c เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้นั่นเองครับว่า c ตัวสุดท้ายเนี่ยคือเท่าไหร่เนาะเอ๊ะ c เป็นตัวมากสุดหรือเป็นเท่าไหร่นั่นเองก็ต้องคำนวณครับหารด้วย6เท่ากับ10ครับเราก็บวกเลขครับ2บวก8เป็น10 8บวก12เป็น20ครับ10บวก20 30 30บวก13เป็น43ครับเนาะ6ย้ายข้างขึ้นไปคูณ10เป็น60 43บวก c เท่ากับ60ครับเราอยากรู้ค่า c เราก็ย้าย43ไปลบครับเนาะย้าย43ไปลบออกจาก60ก็จะเหลือ17ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทราบแล้วว่าตัว c ของเราก็คือ17ครับซึ่ง c เป็นเลขที่มากที่สุด โจทย์ถามผลบวกของค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดครับต่ำสุดก็คือ2สูงสุดก็คือ17ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2บวก17ครับข้อนี้เนาะก็จะออกมาเป็น19นั่นเองเนาะก็จะออกมาเป็น19นั่นเอง เนาะข้อนี้ก็ feel เหมือนพวก ข้อสอบในห้องเรียนเลยนั่นเองครับเนาะข้อสอบที่เราพบเจอได้ในห้องเรียนหรืออาจจะเป็นพวกแนวข้อสอบสอบเข้าม.4 นะครับโอเคเนาะก็วันนี้มาเฉลยเพิ่มอีก1ข้อนะครับก็เดี๋ยวจะลองหาข้อที่ ดูแล้วคิดว่าทำได้เนาะแล้วเดี๋ยวพี่จะเอามาเฉลยใหม่นั่นเองเนาะโอเคครับก็ สำหรับใครที่ผ่านมาแล้วอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปเก่าเนาะก็มีการเฉลยไว้ประมาณ4-5 ข้อเนาะก่อนหน้านี้แล้วด้วยเนาะก็อาจจะลองไปดูได้นะครับเนาะและอันนี้ก็ไปลองค้นดูอีกว่าเอ๊ะ มีข้อไหนที่คิดว่าทำได้ก็จะมาเฉลยนั่นเองครับเนาะด้วยวิธีการของตัวเองโอเคเลยครับวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไว้มา ดูกันต่อในคลิปหน้าครับเนาะโอเคครับสวัสดีนะครับ